สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้นะครับของตึก A นะครับ ด้านล่างก็จะมี chandelier สวยๆแบบนี้เลยครับทุกคน ธรรมชาตินะครับ เข้ามาก็จะเจอเลย บริเวณล็อบบี้ก็จะกว้างขวางนะครับ มีที่พักผ่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซฟานะครับสำหรับการนั่งไม่ใช่โซฟาดีเขาเรียกเก้าอี้เนาะ ก็ออกไปทางนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าทางออกนะครับ ระบบเข้าจะเป็นสแกน ใบหน้านะครับ แล้วก็ตอนออกก็สามารถทัชตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็จะเป็นโซฟานะครับกลางคืนไฟสวยมากครับทุกคน อันนี้เป็น chandelier นะครับ บอกว่านี่คือคอนโดที่หรูหรามากๆเลยนะครับ